ดินมัน อู้ <laughs> เพื่อนๆ มันฝรั่ง ว้าย มันฝรั่ง ชุย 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 โอ้ย หัวนี่ บังหน้า <laughs> บังหน้ายายมิดเลย ว้าย นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวยายไปเอากระป๋องมาใส่หน่อย อันเนี้ย เอาไก่เข้าบ้านก่อนเนาะ ว้าว สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ยายจะมาพาขุดมันฝรั่งนะคะ เอาไว้ไปทำกับข้าวพรุ่งนี้เนาะ แต่ยายจะขุดเยอะๆ ดูก่อนว่ามันเยอะแค่ไหน ถ้ามันเยอะเกินก็เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องชายแฟนยายไปกินด้วย อันนี้เนี่ยจากนี้ไปนู่นเป็นสีม่วงนะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยแหละ เดี๋ยวลองขุดดู สีม่วง แล้วก็เหลือจากนี่ไปสองร่องนะคะ ร่องนี้ร่องนี้ แต่คงไม่ค่อยสวยแล้วแหละ ทางนี้ดินมันไม่ค่อยสวย เอ้ย นี่นี่นี่ ตรงนี้ ที่ยายมาเคลียร์เคลียร์ปลูกไว้ตรงนี่ไง ตรงสตรอเบอรี่ พอดีสตรอเบอรี่มันไม่เกิด ยายก็เลยขุดขุดทิ้งไว้ ขุดขุดถมถมทิ้งไว้ ไม่ได้ทำอะไรให้มันขึ้น ไม่ได้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้กลบดินนะ ไม่ได้ยกร่องนะ ดูก่อนว่ามันจะมีไหม เฮ้ย มันก็มีนะ อู้ อุ้ย สวยจริงๆ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ เนี่ย ไม่ได้เอาดินกลบ โอ้ ไม่คิดว่าเขาจะสวยนะเนี่ย ยายไม่ได้เอาดินกลบเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ ไม่คิดว่าเขาจะได้นะเนี่ย ไม่คิดว่าจะได้ มันมีสองอันนะ เหลือตรงไหนอันไม่รู้ ยายกลบไว้สองหลุม เนี่ย ตรงนี้มันไม่มีนะ มันไม่มีสตอ อู้ ไม่น่าเชื่อ ยอมรับว่าปีนี้มันฝรั่งสวยมากเลย อันเล็กๆ เอาไปเถอะ เอาไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกปีหน้า ตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นอีกอันหนึ่งนี่ ลืมไปแล้วนะ เพิ่งนึกได้ว่ายายกลบทิ้งไว้แถวๆ นี้ เล็กๆ เอาออกไป ไว้ไปต้มให้ไก่ เดี๋ยวยายไปดูตรงนั้นอีกรอบนึง ตรงไหนอยู่แถวไหนวะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อันนี้อยู่บน ว้าย โอ้ย โอ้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  เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้านี่เลย พันธุ์ดี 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 ปลูกได้หัวเยอะ เอ้ย ขุดขุดทิ้งไว้ไหม ได้ตั้งเยอะ เพื่อนๆ อันนี้แบบขุดทิ้งไว้แบบไม่ได้กลบดินไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห <laughs> พอใจมากเลย นี่ ทีนี้หาร่องมันฝรั่งไม่เจอเลยดูสตรอเบอรี่มันมาขึ้นนี่ อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวขุดตรงนี้สักสองร่องสองหลุมสามหลุมเดี๋ยวค่อยไปขุดสีม่วงเนาะ ทำไงได้ล่ะ ทำไงได้ล่ะคนเดียว ทำคลิปคนเดียว โอ้ เยอะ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  ว้าว ทำไงได้ล่ะคลิปคนเดียว นี่ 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 อุ้ยเพื่อนๆ พอใจเด้ปีนี้อึบงัดงัดทางงัดเอื้อไอ้ท้าเอื้อไอ้ท้า ไม่ต้องล้างเด้อเอาไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าล้างมันจะเสีย เอาไว้ทางดินอย่างนี้แหละ กินแล้วค่อยเอามาล้างเว้ย ว้าย โอ้ยเพื่อน โอ้ยคุ้ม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 หัวเดียวคุ้มคุ้มคุ้ม โอ้ย นี่ นี่ ว้าย นี่ ว้ายหัวเดียว เฮีย ไอ้น่ะฟลันเซนออกคันนี่ว่าใส่ โอ้ย เฮียเอาเนาะ ว้าย คันนี่ว่าใส่เฮียเอาเนาะ อึบ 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 เฮีย ดูหัวหนึ่ง ได้กี่หัว2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 19หัวเลย ว้าย คุ้ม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  ปลูกทิ้งทิ้งควางควาง ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวไอ้ท้า หัวที่สอง โอ้ย เพื่อนเลย โอ้ย เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นี่หัวที่ปลูก นี่หัวเก่า หัวเก่ามัน เห็นไหมล่ะ ยายใช้โทรศัพท์ดีๆกับเขาไม่ได้หรอก มีคนบอกว่าให้ซื้อโทรศัพท์ดีๆ ว้าย แค่นี้ก็ดีโพดโพแล้วเพื่อนๆเอ้ย มือจับขี้ดิน ถ่ายทำคนเดียวเนาะ ไม่มีแอดมินช่วย แค่นี้ก็ดีถมไปแล้ว มือเลอะๆดำๆเนี่ยมาจับโทรศัพท์ ว้าย เห็นเปล่า เห็นหรือเปล่า หัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ ไม่รู้ว่าเห็นเปล่า ไอ้ท่า โอ้ เยอะแท้วะ ว่าลืมเอากระป๋องมาแยก เอาหัวใหญ่ๆ เอาหัวใหญ่ๆ ปิฟ เอาหัวใหญ่ๆ ฝากน้องชายแฟนยายหน่อย กินไม่หมด ปีนี้เยอะเกิน เอาไว้ปีหน้าก็ได้ เอาไว้ทำพันธุ์ นี่สองหลุม Zwei Pflanzen hier. ว้าว โอ้ย เพื่อนๆ มาทางนี้หนูกินหมด หนูกินหมด นี่ สดๆร้อนๆเนาะ โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะขุดไปแจกเขาที่ไหนได้ หนูกินหมด ไปหากับดักก่อนเว้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไป นี่เหลือแค่นี้ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 10 น่า 7 2 14 ไม่เกิน 14 หลุมแหละ เนี่ย สองเนี่ย ด้านนี้ไม่เยอะหรอกเนาะ อุ่นดินตรงนี้ก็ไม่สวยด้วย ดินแข็งเนาะ เนี่ย ลูกไม่ค่อยใหญ่ หัวไม่ค่อยใหญ่ นี่ ป่ะ ทีนี้จะไปขุดสีม่วง นู่นสีขาวอยู่ตรงนู้นอันหนึ่ง เดี๋ยวไปขุดก่อน อยู่ตรงนี้แหละอันหนึ่ง เนี่ย แถวนี้ แถวนี้ดูดิ ดินมันสวย โอ้โห เพื่อน ว้าย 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 ดินมัน อู้ เพื่อนๆ มันฝรั่ง ว้าย มันฝรั่ง ตรงนี้ดินมันเตี้ยด้วยนะ ทางนู้นดินมันสูง เวลารดน้ำมันก็ไหลมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ปุ๋ยมะเขือเทศด้วยแหละ โอ้ มันได้ปุ๋ยมะเขือเทศ เพื่อนๆ โอ้ย <laughs> แต่หัวใหญ่ แต่ว่าตรงนี้ยายถอนไปกินมั่งแล้วแหละ อุ้ย มันฝรั่ง หัวหนึ่งเกือบครึ่งกิโล นี่ นี่ สีม่วง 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 อย่าบอกนะว่า หนูลักไปกินอีก เฮ้ย เฮ้ย นั่นรู รู ใช่ไหม รูมันไหม สีม่วงไม่ค่อยเยอะ มันเป็นพันธุ์มันอย่างนี้ละมั้ง ไม่รู้ ไม่เคยปลูก ปลูกปีที่สอง ปีแรกก็ไม่ได้กิน ยายซื้อ พันธุ์มาเหมือน 1 กิโล ปลูกปีที่แล้วไม่ได้กิน ไหนล่ะ ไหนล่ะ ต้นมันอยู่ไหน นี่ ต้นอยู่นี่ โอ้ นี่ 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 เฮ้ย ต้นอยู่นี่ นี่ต้น เว้ย เอาหัวใหญ่ๆ กิน ไม่ต้องหัวใหญ่ ไม่ต้องหัวใหญ่มากหรอก มาปลูก หัวขนาดนี้พอ <laughs> หัวใหญ่เปลือง เฮ้ย เมื่อกี้ยายเห็นหัวหนึ่งมันขึ้นแล้วอะ หัวหนึ่งอะ มันงอกแล้ว มันงอก ว้าย จ้า ไม่ได้ใส่ชุดทำงานก็ ไม่ได้ใส่ชุดทำงานมาก็ทำลำบากหน่อยเพื่อนๆ เอ้ย โอ้ ว้าย พอใจมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ถ่ายรูปหน่อยสิ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไหม เอาไหม ไปเอาอันใหญ่มา โอ้ ไปเอาอันใหญ่มาก่อน ถ่ายรูปหน่อย โอ้ นี่ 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 ว้าย เดี๋ยว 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 งัดก่อน งัดทั้งงัด โอ้ย นี่ เดี๋ยวไปเอารูปอันใหญ่มาถ่ายรูปกัน ชุย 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 โอ้ย หัวนี่ บังหน้า <laughs> บังหน้ายายมิดเลย ว้าย แม่เอ้ย มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ ได้เวลาไปเดินเล่นแล้วนี่ โอ้ย ลืมถ่ายคลิปให้ดูสีม่วง ถ่ายคลิปสั้นดีกว่า เหลืออีก โอ้ย กอเดียวบ่นี่ หมดแล้ว ด้านนี้ยายขุดไปวันนั้น เหลืออีกหลุมหนึ่ง ถ่ายคลิปสั้นดีกว่า Ich hab
Alle raus.
No, Ecke dort. Aber Ecke dort nicht so gut. Erde, Steine und hart.
Okay. Das ist nichts Besonderes. Die sind nicht besonders, deine Roten. Auch nicht so gut hier.
War nicht so gut. Immer.
Gut, dort sind ein paar gute. Ich hatte bloß da vorne gesehen.
Hier.
Ja, eine. Da kannst du mit.
Ecke dort. Ecke. Kartoffeln, Tomaten.
Gut. Da kannst du mit teilnehmen, da in Kartoffelfest.
Okay.
Größte Kartoffel.
Okay.
Ja, die werden wir selber behalten, die Kartoffeln da. Ja, hast du alle raus.
Nur Ecke hier.
Ja.
Oh, Mau gefressen. Schatzi. Hier.
Oh ja. Pass auf, das sind Kartoffeln. Das sind Kartoffeln.
นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวยายไปเอากระป๋องมาใส่หน่อย อันเนี้ย เอาไก่เข้าบ้านก่อน เนาะ ว้าว จะแยกไว้ สีนี้ เอาขนาดนี้ไว้ปลูกนี่ โอ้ แหมกระป๋องบางๆ <laughs> โยนสแต็กเลย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเลย เหลืออีก พวกนั้นเอาไว้คู่ ไม่รู้ว่าแฟนยายมาเมื่อกี้ก็ <laughs> นึกว่าเยอะ จะให้น้องชายไปกินหน่อย นึกว่าเยอะ ดูก่อน อันนี้ก็เอาไว้ทำพันธุ์ด้วย กินด้วยเนาะ ไว้ทำพันธุ์ อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่ เอาไว้ต้ม ต้มแล้วก็แบ่งให้ไก่กิน เนี่ยตัวนี้ ตอนนี้ลูกใหญ่เอาไว้ปอกแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ ส่วนนี้ก็เอาไว้กินไว้ทำพันธุ์เนาะ นี่ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ